สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะ รหัส Sale ศูนย์สองสอง นะคะ พี่เมย์ขายเสื้อถักค่ะ เป็นเสื้อที่ใช้ถักสอนใน YouTube นะคะ ถ้าต้องการจะถักตามรหัสคลิปคือ เอ็ม เอฟ หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ เสื้อตัวนี้นะ จะเป็นการถักดอกวงกลมนะคะ แล้วเวลาเชื่อมต่อมันจะมีดอกเล็กเชื่อม ถ้าเราจะดูว่าเสื้อตัวไหนเป็นต่อดอกสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยม หรือวงกลมให้ดูจากตัวนี้ ถ้าเป็นการต่อดอกแบบวงกลมมันจะมีดอกในหนึ่งช่วงลายมันจะมีสี่ดอกใหญ่และมีดอกเล็กตรงนี้นะคะ ไหมที่ใช้ถักนะคะ จะเป็นคอตตอนเงาเส้นขนาดเบอร์ยี่สิบ ความยาวของเสื้อตัวนี้นะคะ วัดจากหัวไหล่นะคะ ลงมาจนถึงตรงชายเสื้อ ห้าสิบสามเซน รักแร้นะคะ วนรอบ สี่สิบสองเซน แขนเสื้อจะเป็นแขนเสื้อสั้นๆนะคะ ประมาณสิบห้าเซน เสื้อตัวนี้คอข้างหลังจะสูงกว่าคอด้านหน้า รอบอกที่ใส่ได้นะคะ เสื้อตัวนี้หุ่นที่ขึ้นโชว์นะคะ เป็นหุ่นขนาดรอบอก แปดสิบแปด เซน ก็คือ สามสิบสี่ สามสิบสี่จุดห้า นิ้วนะคะ ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบสี่ สามสิบห้า นิ้วเนี่ยค่ะ หุ่นตัวนี้ รอบอกของตัวเสื้อนะคะ ใส่ได้ถึง หนึ่งร้อย เซน หรือ สามสิบเก้า นิ้ว เพราะฉะนั้นเสื้อตัวนี้นะคะ ที่ใส่แล้วสวย ก็คือรอบอกตั้งแต่ สามสิบสี่จุดห้า ถึง สามสิบเก้า นิ้วค่ะ เรามาดูเสื้อนะคะ อันนี้เป็นด้านข้าง แขนเสื้อจะต่อเลยหัวไหล่ออกมาหนึ่งดอกนะคะ คอด้านหลังจะสูงกว่าคอด้านหน้า ไหมที่ใช้ถักเป็นคอตตอนเงานะคะ จะมีความนุ่มในตัว อันนี้ด้านข้างค่ะ คอเสื้อนะคะ พี่เมย์จะเก็บ มันจะเป็นคอลักษณะเป็นคอสี่เหลี่ยม แล้วก็มนขึ้นมาแบบนี้ ด้านหลังจะสูงกว่า ตัวนี้ใส่สบายนะคะ เนื้อจะนุ่มๆ ถ้าสนใจเสื้อตัวนี้นะคะ พี่เมย์ขายราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เป็นราคาพร้อมส่งนะคะ วิธีสั่งซื้อก็โพสต์ลงมาตรงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือจะตามไปที่ ไลน์ ของพี่เมย์ก็ได้นะคะ จะมีบอกข้อมูลการติดต่อไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ถ้าดูคลิปนี้นะผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอนะคะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณสามารถตามไปได้เลยนะคะ เสื้อตัวไหนที่ขายแล้วพี่เมย์ก็จะแจ้งสถานะไว้นะคะ แล้วก็ถ้าตัวนี้ถ้าคุณต้องการจะถักเอง รหัสคลิปที่พี่เมย์สอนก็คือ เอ็ม เอฟ หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ เสื้อตัวนี้พี่เมย์ขายราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ พบกันใหม่ที่ YouTube ช่อง Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ